ที่เห็นนี่คือต้น ดาวนายร้อยสีแดงนะคะ หรือสนก้างปลาหรือคอนสวรรค์ แต่ บางคนก็จะเรียกว่า ประทัดจีน คือ pramaew ka เคยเรียก ต้นนี้ว่าต้นประทัดจีนตั้งแต่เด็กเลยนะ แอบเห็นตั๊กแตน ตัวร้าย ดาวนายร้อยสีแดงนะคะอันนี้ จะมีสีแดงเข้ม เป็นไม้เลื้อยนะคะ ใบเขาก็จะเป็นเหมือน ก็ คล้ายๆก้างปลาเนาะ ส่วน ตรงนั้นก็จะคือ ดาวนายร้อยสีขาวนะคะ pramaew ก็เอามาทำเป็น ฉากกั้น เป็นม่านกั้นกันแดด เพราะทางเนี้ย แดดจะมาเต็มๆเลยนะคะ ตรงนี้ นี่คือสีขาว นี่ก็คือดอกสีขาวนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยมีสีก็เลยไม่ค่อยสวยค่ะ คือถ้าลงได้เลื้อยแล้วนี่ขึ้นหลังคา ถ้าปลูกเราต้องทำใจนะคะ เลื้อยขึ้นต้นไม้ไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูสีชมพูบ้าง นี่คือสีชมพูนะคะ มีทุกคลิปอะ เสียงเป็ดเสียงห่านเนี่ย นี่คือสีชมพูนะคะ ตอนนี้เราก็จะให้ดู ดาวนายร้อย สามสีนะคะ สีแดงกับสีชมพูอ่ะตอนที่ยังไม่บานนะคะ ก็สีจะแบบ ใกล้เคียงกันน่ะ ก็จะดูว่าเหมือนสีแดง แต่พอบานแล้วเราถึงจะเห็นว่าเป็นสีชมพูนะคะ ใบเขาก็เป็นฝอยๆแบบนี้ ก็จะเป็นคล้ายๆกับก้างปลา ก็สวยดี แล้วก็ เมล็ด นี่ก็คือเมล็ดที่ยังไม่แก่ อันนี้ก็คือเมล็ดที่แก่แล้ว มาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือเมล็ดนะคะ ที่เราเอาไปปลูก ดูโคนต้น นี่คือโคนต้น ของดาวนายร้อยอายุประมาณ 2 เดือนหน่อยๆนะคะนี้